เคาะแล้ว 12 ตัวแม่ซุปตาเพื่อนเจ้าสาว เมพิชชนาธแต่ละคนไม่ธรรมดา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อนักแสดงสาวอย่างเมพิชชนาธ นั้นก็ได้ประกาศแต่งงานฟ้าผ่าแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กหลังคบหาดูใจมานานเกือบ 7 ปี และในเวลาต่อมาเมพิชชนาธนั้นก็ได้อวดโฉมแรกสวมชุดพรีเวดดิ้งเป็นเจ้าสาวไฮโซหมื่นล้าน หลังถูกขอแต่งงาน ซึ่งงานนี้เมพิชชนาธก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ซ้อมค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันไม่ว่างของนางแบบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม RO Hair ทำผมบ้าง at Wedding Creation MG at b y a d บัว และต้องบอกว่าล่าสุดเคาะแล้ว 12 ตัวแม่ซุปเปอร์สตาร์เพื่อนเจ้าสาว เมพิชชนาธ แต่ละคนตัวเต็งทั้งนั้นไม่ธรรมดางานนี้จะมีใครบ้างเราไปชมพร้อมกันเลย เป้ยปานวาดหนิงปณิตา ครีมเปรมสินีกระแตสุภักษร แป้งออนจิราเปิ้ลภารดี วุ้นเส้นทาทายัง ปอยตรีชดาเมปธิดา อ้ำพัชราภาเอสุภชัย